ลูกสาวอายุ สิบ ปี คุณหมอฟ้าคะ ไปเรียนหนังสือแล้วกลับมาบ้านเนี่ยรู้สึกว่าลูก ลูกสาวเนี่ยจะเริ่มมีกลิ่นตัว จะดูแลยังไงดีคะ
อาจจะเป็นเพราะว่าน้องเขาเริ่มจะเข้าวัยสู่การเป็นสาวแล้ว
อืม
ฮอร์โมนเพศเขาเริ่มทำงาน พอฮอร์โมนเพศเขาเริ่มทำงาน หมายความว่า ไอ้ต่อมไขมันต่าง ๆ ซึ่งมันตอบสนองต่อฮอร์โมนเพศมันเริ่มทำงานน่ะค่ะ เช่น ตรงรักแร้
ค่ะ
ตรงขาหนีบ ตรงอะไรต่าง ๆ ซึ่งเวลาเจ้าตัวเขาอยู่กับกลิ่นนี้นาน บางทีเขาไม่รู้ตัว อาจจะบวกกับกิจกรรมตอนโรงเรียน
อือๆๆ
แล้วบ้านเรามันอากาศร้อนด้วยเนาะ
อากาศร้อนค่ะ
คุณแม่ก็สามารถ เอ่อ คุยกับเขาได้ว่า "เออ หนูเริ่มจะเป็นสาวแล้วนะ" ถามเขาก่อน เธอต้องถามเขาก่อนว่า กิจกรรมที่โรงเรียน เอ่อ ปกติมีอะไรบ้าง แล้วคุณแม่ก็ค่อยเริ่มสอนได้
อืม
เพราะว่าคุณแม่ก็รู้อยู่แล้วว่า การดูแลสุขภาพผู้หญิง สุขภาพของน้องสาว การดูแลตัวเองเป็นยังไง ถ้าเริ่มมีเหงื่อออกตรงรักแร้ มีคาบกิจกรรม เช่น กิจกรรมพละ ต้องมาเรียนกลางแจ้งเหงื่อออกมาก เขามีไอ้พวก Deodorant ใช้ได้ไหม หรือว่าการเอาเสื้อชั้นในไปเปลี่ยน
อืม ๆ
อะไรอย่างเงี้ย ทำได้ไหม อันนี้ก็คุณแม่ก็ต้องคุยกับน้องเขาก่อน
ค่ะ
แล้วก็ค่อยสอนวิธีการดูแลตัวเอง
อา
เพื่อให้เขาพร้อมที่จะเข้าสู่วัยสาวที่เดี๋ยวประจำเดือนกำลังจะมานะคะ
ค่ะๆดีแล้ว
ไม่ต้องกังวลเลย ไม่ต้อง แต่อย่าไปพูดว่าแบบ
อืม
"เธอเริ่มมีกลิ่นตัวแล้วนะ แม่เลยจะเรียก" เออ ไม่เอานะคุณแม่ เพราะว่า
<laughs> ค่ะ
เหมือนเรา เราต้องนึกถึงใจเขาใจเรา ว่าถ้าแม่เราเรียกเรามาคุยว่า
<chuckles>
"เธอ เธอเริ่มเนื้อตัวมีกลิ่น" มันจะแบบ รู้สึกแย่อะ
เนาะ ใช่ดูช็อตฟีล <chuckles>
เออแล้วก็จะเริ่มกังวลใช่ แล้วขณะเดียวกัน
ค่ะ
ถ้าคุณแม่ไม่ take action แล้วกลายเป็นว่าคนอื่นที่มาบอกเขาเช่น
อืม
เพื่อนเขาบอกเขา ยิ่งช็อตฟีลหนักเลยคราวนี้ อาจจะเสียความมั่นใจ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย หมอว่าเรียกมานั่งคุยก่อน บอกว่า "เฮ้ย แม่ว่าเราเริ่มจะโตเป็นสาวแล้วนะ
อืม
เวลาไปโรงเรียนมีกิจกรรมอะไรบ้าง" เราเริ่มคุยแบบนี้ แล้วเราก็สอนวิธีการดูแลตัวเองให้เขาพร้อมที่จะก้าวย่างสู่ความเป็นสาว
ค่ะ
ความเป็นผู้ใหญ่ เขาจะได้มีความมั่นใจในตัวเอง ขณะเดียวกันก็รู้วิธีดูแลสุขอนามัยของตัวเองไปด้วย เป็นโอกาสอันดีที่คุณแม่จะได้เกริ่นปูทางไว้ก่อนว่าเดี๋ยวถ้าเริ่มจะมีประจำเดือนแล้วมันจะเป็นยังไง
ฝึกสอนเลยค่ะ อือ ๆ ๆ
แล้วก็เป็นโอกาสอันดีเลยที่เราจะได้ปูทางไว้
อืม
พอเดี๋ยววัน สักวันหนึ่งเขาตื่นนอนมาแล้วเขามีประจำเดือนออกปุ๊บ เขาจะได้ไม่ต้องตกใจ
<chuckles>
คืออะไร